ขอโทษที่หายไปนานๆแต่เขากลับมาแล้วนะตัวเอง กลับมาพร้อมกับอีหนังอ่างวิเศษภาคที่ 2 แชร์แล้วเดินทางข้ามเวลาได้ กับหนังเรื่อง Hot Tub Time Machine ภาคนี้พวกเขาไม่ได้ย้อนอดีตแต่จะข้ามเวลาไปอนาคต เพื่อตามหาฆาตกรที่ฆ่าไอ้บักลู แล้วพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงอดีตที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาภาคนี้เราก็จะได้เห็นความสำเร็จจอมปลอมของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นไอ้ลูที่ตอนนี้รวยล้นฟ้า เป็นทั้งนักร้องร็อกสตาร์ที่เพลงมึงดังก็เพราะมึงไปก๊อปเขามา อีกทั้งยังเป็นมหาเศรษฐีจากการทำบริษัทลูเกิลบริษัทเซินเจิ้นที่ไปก๊อป Google มานั่นเอง นอกจากไอ้ลูก็ยังมีไอ้บักนิกที่ตอนนี้เป็นยอดโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลง ก็แน่สิมึงเอาเพลงดังในอนาคตมาทำเองจนหมด จนได้ชื่อว่าเป็นโปรดิวเซอร์มือทอง มีเพลงฮิตติดชาร์ตมากมายจนนับไม่ถ้วน ส่วนไอ้เจคอบลูกของไอ้ลูก็ต้องอยู่ใต้ร่มเงาความสำเร็จของพ่อ ที่ตัวมันเองก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้าเท่าไหร่ แต่ก็ดูเหมือนจะพูดอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวความลับอีพ่อมันจะแตก ส่วนอดัมตอนนี้ก็กลายเป็นนักเขียนนิยายชื่อดัง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางข้ามเวลา และดูเหมือนภาคนี้เขาก็จะออกเดินทางหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เรียกอีกอย่างว่ามึงไม่ได้จ้างเขามาเล่นว่าง่ายๆ จากนั้นเราก็จะเห็นว่านักข่าวมาสัมภาษณ์เพื่อนวัยเด็กของพวกไอ้ลู มันก็บอกว่าไม่รู้พวกมันไปแดกอะไรมา อยู่ดีๆ หลังจากกลับจากงานปาร์ตี้ พวกมันก็ได้ไปมีไอเดียจนไปทำบริษัทแปลกๆจนรวยล้นฟ้า ซึ่งความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวแต่ใครล่ะจะไปยอมพูด ตัดมาเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ไอ้นิกมันกำลังจะออกเพลงใหม่ ซึ่งมันก็ขโมยไอเดียมาจากอนาคตเหมือนเคยทำให้นักแต่งเพลงตัวจริงตอนนี้ก็เป็นได้แค่เด็กยกของภายในกอง แทนที่เธอจะได้เป็นนักร้องดัง ซึ่งไอ้นิกเองมันก็เริ่มมีความละอายใจขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็ทำอะไรไม่ได้กูต้องเก็บความลับต่อไป ผิดกับไอ้บักลูตัวแสบที่ไม่มีความละอายใจอะไรทั้งสิ้น กูใช้ชีวิตบ้าระห่ำบริหารบริษัทก็ไม่เป็น จนพนักงานต่างพากันปวดหัว ได้แต่โทษตัวเองว่ากูมาทำงานกับคนบ้าอย่างนี้ได้ยังไงวันนี้ วันนี้ขณะที่กำลังประชุมพนักงานคนหนึ่งก็บอกไอ้ลูว่า ตอนนี้บริษัทลูเกอร์ของเรากำลังแย่ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างมีหวังโดนคู่แข่งพลิกขึ้นแซงแน่นอน แต่ไอ้ลูก็บอกว่าบ่ต้องซีเรียสอยากได้ไอเดียแจ่มๆใช่ไหมละมึง เดี๋ยวเฮียจัดให้ เอาน้ำผสมไนโตเทลงอ่างน้ำบางทีมันอาจจะกลายเป็นเครื่องย้อนเวลาก็ได้ ไอพนักงานคนเก่งก็ได้แต่งงมึงพูดอะไรของมึงเพ้อจัดสงสัยโดนไปหลายหลุม ต่อมาคืนนั้นก็มีงานเลี้ยงที่คฤหาสน์ของไอ้ลู เราก็จะเห็นว่าชีวิตคู่ของพี่นิกนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีนะ น้องเจคอบก็พยายามจะขอลูเข้าทำงานที่ลูเกิลแต่ไอ้ลูมันก็ยังไม่ยอมให้เขาเข้าไปทำงานสักที ได้แต่ให้กูมาเป็นบอยชงเหล้าอยู่ในงาน ตอนนั้นไอ้เจคอบมันก็ไปเจอสาวสวยพนักงานเก็บเสื้อโค้ทที่ดูแล้วสวยถูกใจอยากจะใส่เดี่ยวกับเธอในคืนนี้ มันก็เดินเข้าไปลีแล้วก็บอกว่ามันเป็นลูกเจ้าของนะจะบอกให้ แต่เธอก็บอกแต่งตัวแบบนี้มึงบ่อยชัดๆกูไม่เชื่อ ทางด้านไอ้นิกก็แอบมากระซิบข้างหูกับไอ้ลู มันบอกว่ามันอยากจะกลับไปที่อ่างอีกครั้ง เพราะชีวิตคู่ของมันตอนนี้กำลังพังแหล่ไม่พังแหล่ แต่โชคร้ายที่ดูเหมือนตอนนี้โรงแรมที่พวกมันเคยไปพักนั้นถูกปิด และอ่างน้ำก็ดูเหมือนจะไม่อยู่แล้ว อีกทั้งตอนนั้นอีเพื่อนวัยเด็กที่พยายามตื้อไอ้ลูให้มาซื้อที่ดินที่เขาเล็งไว้ ก็มาเล้าหรือแต่ก็ถูกไอ้ลูปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยแหมมึงรวยจะตายหาแบ่งๆกันใช้ก็ไม่ได้ ต่อมาไอ้ลูก็กำลังจะกล่าวเปิดงาน ด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกในความสามารถของตัวเอง ทั้งๆที่มึงก็ขโมยไอเดียคนอื่นมาทั้งนั้น แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นก็มีชายปริศนาในชุดทักซิโด โผล่มาอัดลูกซองเข้าหำมันไปหนึ่งดอกแทบอยากจะออกไปร้องหาแม่นิกและเจคอบก็รีบวิ่งเข้ามาดูอาการไอเจคอบก็บอกว่าเราไม่มีเวลาไปตามหาผู้ร้ายแล้วไอ้ลูมันกำลังจะตายเขาเลยอุ้มไอ้ลูขึ้นไปและไปเปิดประตูห้องลับและแล้วไอ้นิกก็จะได้เห็นว่าอ่างวิเศษนั้นมันไม่ได้หายไปไหนไอ้ลูมันไปถอดมาจากโรงแรมมาติดไว้ที่บ้านกูนี่เองจากนั้นพวกเขาก็ตั้งใจที่จะใช้อ่างน้ำเดินทางย้อนเวลากลับไปก่อนที่ไอ้ลูจะถูกยิงแต่แล้วก็ดูเหมือนอีอ่างน้ำเวรนี่จะพากูทัวร์ซะแล้วรู้สึกตัวอีกทีไอ้ลูก็รอดชีวิตหำอยู่รอดปลอดภัยใช้งานได้แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาย้อนเวลากลับมาปีไหนทั้ง3คนเปิดประตูออกมาและได้เจอกับสภาพบ้านที่เปลี่ยนไปเป็นสไตล์ modern ล้ำสมัยเหมือนกับว่าพวกกูหลุดมาจากโลกอนาคตและแล้วทั้ง3คนก็จะได้เห็นในรูปว่าตอนนี้บ้านเป็นของเจคอบที่ตอนนี้หัวล้านโป้งเหน่งเหมือนไอ้ลูไม่มีผิดยิ่งไปกว่านั้นในอนาคตนี้แม่น้องพนักงานเก็บเสื้อโค้ทที่เจคอบไปหลีตอนนี้ชีก็ได้เป็นเมียเขาเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นทั้ง3คนก็ได้เปิดทีวีดูก็ได้เห็นว่าพวกเขาข้ามเวลามาในอนาคตในอีก10 ปีข้างหน้านี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆพวกเขารีบวิ่งไปส่องกระจกดูก็ได้เห็นว่าตอนนี้ไอ้เจคอบมันหัวล้านส่วนไอ้2คนรุ่นพ่อก็แก่งำเหงอะหัวงอกไปตามระเบียบเรียบร้อยพอตอนนี้ไอ้ลูรอดปลอดภัยแล้วพวกเขาก็กำลังจะเดินทางกลับไปในอดีตที่พวกเขาจากมาแต่ดูเหมือนเชื้อเพลิงที่เคยมีก็จะหายไปหมดและอยู่ดีๆตอนนั้นไอเฮียเฒ่าปริศนาก็โผล่มาและก็พูดว่าอ่างน้ำไม่ได้พามึงไปในอดีตอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันจะพาพวกมึงไปที่ที่พวกมึงนั้นควรจะไปเพื่อให้ทุกคนนั้นลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองไอ้ลูก็โมโหกลับบ้านไม่ได้ก็จะหยิบไม้กอล์ฟไปหวดแต่เขาก็หายตัวแวบไปซะก่อนจากนั้นเจคอบก็เก็บเอาคำใบ้ของตาเฒ่ามาแกะรหัสและสรุปได้ว่าตอนนี้ที่ที่พวกเขาอยู่นั้นเป็นอนาคตที่พวกเขาจะต้องแก้ไขและดูเหมือนว่าฆาตกรที่ยิงหำไอ้ลูนั้นอาจจะอยู่ในไทม์ไลน์นี้ก็เป็นได้ถ้าสามารถหยุดยั้งเหตุการณ์นั้นไม่ให้เกิดขึ้นได้ลูก็จะปลอดภัยเรียกอีกอย่างว่าพวกมึงอยู่ใน multiverse เจคอบพยายามอธิบายให้ลูกับไอ้นิกเข้าใจอย่างสุดความสามารถแต่ไอ้ลูกลับบอกว่ามึงพูดอะไรของมึงวะไอ้แว่นน่าเบื่อชิบหายไปตีหม้อกันดีกว่าเสียเวลามาฟังมึงแพมแต่ตอนนั้นเองร่างของไอ้ลูก็เกิดอาการเลือนลางคล้ายจะเป็นสัญญาณบอกว่าถ้ามึงไม่หยุดการฆาตกรรมครั้งนี้ไว้มีหวังตัวตนของมึงได้หายไปแน่มึงได้ตายห่าสมใจมึงแน่นอนอีเวนตกกระไดพลอยโจรพวกเขาไม่มีทางเลือกจึงต้องออกไปช่วยกันระดมความคิดว่าคนที่ยิงไอ้ลูนั้นมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นใครบ้างและไอ้ลูก็สงสัยว่าจะเป็นไอ้อดัมเพราะไอ้ลูนั้นเคยจะไปล่อเมียเขาเขาก็อาจจะโกรธก็เป็นได้ทั้ง3คนจึงค้นหาที่อยู่ของอดัมในลูเกิลแต่พอไปถึงก็ไม่พบกับอดัมแต่ได้เจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้คุยไปคุยมาจึงได้รู้ว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นลูกของอดัมที่เคยไปไข่ทิ้งไว้สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นทำให้ไอ้หนุ่มคนนี้ก็ชื่ออดัมเหมือนกันพวกมันก็เลยมาผิดบ้านไอ้อดัมคนนี้ก็กลายเป็นหลานไอ้ลูไปโดยปริยายและดูเหมือนว่าลูกของอดัมคนนี้จะเป็นพวกพูดมากเหมือนผีเจาะปากมาพูดไอ้ลูก็รำคาญอยากจะปลีกตัวหนีออกไปแต่ตอนนั้นคู่หมั้นของไอ้อดัมก็กลับมาถึงบ้านและจะเห็นว่าตอนนี้เธอก็เป็นแฟนเพลงของไอ้นิกที่ตอนนี้ในอนาคตดูเหมือนว่าชีวิตของไอ้นิกมันจะอยู่ในช่วงขาลงต้องเอาเพลงฮาๆพร้อมท่าเต้นเก่าๆมาหากินจนชื่อเสียงของโปรดิวเซอร์มือทองแทบจะไม่หลงเหลือตอนนั้นอีคู่หมั้นก็บอกให้อีอดัมน้อยไปกับพวกของลูเผื่อว่าจะได้เจอพ่อของเขาที่ไม่เคยเจอมาตั้งแต่เด็กจากนั้นทั้ง4คนก็ออกมานั่งรอรถตอนนั้นอีรถอัจฉริยะคันนี้ก็ดูเหมือนจะเกือบชนไอ้ลูเขาให้ไอ้ลูก็โมโหด่ารถสิ่งไม่มีชีวิตมึงก็ไม่เว้นแต่แล้วตอนนั้นไอ้ลูก็ได้เห็นว่าตอนนี้ไอ้แกรี่เพื่อนของเขาที่เคยถังแตกกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีเขาจึงคิดว่าต้องเป็นไอ้เวรนี่แน่ๆที่ขโมยชีวิตและความสำเร็จของกูไป มันก็เดินเข้าไปในตึกแล้วก็ไปช้อนหน้าไอ้แกรี่จนหงาย แล้วก็ไปถามไอ้แกรี่ว่ามึงยิงกูทำไม ไอ้แกรี่ก็บอกพูดอะไรกูไม่เห็นจะรู้เรื่อง กูจะไปยิงมึงทำไมล่ะไอ้เพื่อนรัก สรุปแล้วสุดท้ายก็ไม่ใช่ฝีมือของไอ้แกรี่แต่อย่างใด จากนั้นไอ้แกรี่ก็ชวนทุกคนไปที่งานปาร์ตี้ เพราะว่าตอนนี้มันรวยแล้วก็กลายเป็นสายเปย์เพย์บอย ไอ้เจคอบก็ได้เจอกับน้องโซฟีเมียของมันอีกครั้ง แหมของเขาดีจริงๆ น้องโซฟีก็บอกเจคอบมากับฉันสิจ้าฉันมีเซอร์ไพรส์แต่ดูเหมือนว่าเจคอบในอนาคตจะกลายเป็นพวกขี้เมาไม่ต่างจากพ่อของเขา น้องโซฟีจึงต้องคอยห้ามไม่ให้เจคอบนั้นกินเหล้าเมายา ทางด้านไอลูพอได้ของดีไปหลายซูดก็เมาใหญ่ ทิ้งให้ไอ้นิกต้องเผชิญกับชะตากรรมความจริงอยู่คนเดียว ที่ตอนนี้มันกลายเป็นตัวตลกของวงการบันเทิงไปซะแล้ว ต่อมาไอ้อดัมน้อยผู้ใสซื่อก็โดนไอ้แกรี่จัดยาสูตรลับฉบับอนาคตให้ แล้วบอกว่าคืนนี้มึงได้ไปเที่ยวดาวอังคารแน่นอน พูดไม่ทันขาดคำจากหนุ่มน้อยรักเมียก็กลายเป็นหนุ่มเมาเรือน โทรกลับไปหาเมียบอกว่าฮัลโหลนี่กูเองนะไอ้เมีย ตอนนี้กูกลายเป็นพระเจ้าแล้วเว้ยเมาชิบหาย แฟนสาวก็ได้แต่งงให้ไปตามหาพ่อทำไมมึงไปเมาแอขนาดนี้ได้เช้าวันต่อมาเราก็จะเห็นว่าทุกคนนั้นออกตามหาไอ้อดัมมึงเมาแล้วหายไปไหน จนได้เห็นว่ามันเมาแล้วก็ไปปีนต้นไม้ แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังเกลี้ยกล่อมให้มันลงมาอยู่นั้น ก็มีพนักงานจากรายการเกมโชว์ที่ไหนก็ไม่รู้รีบมารับตัวพวกเขาไป พวกมันก็ดีใจแหมพวกกูยังเหลือชื่อเสียงเหมือนกันนะเนี่ยและรายการที่พวกเขาถูกพาตัวมานั่นก็คือรายการชูซี่ดูซี่เป็นรายการที่ให้ผู้ชมทางบ้านเลือกให้ว่าอีพวกดาราพวกนี้ต้องทำอะไร และผู้โชคร้ายในครั้งนี้ก็คือไอ้นิกนั่นเอง ผู้ชมในห้องส่งก็ต่างตะโกนสิ่งที่อยากให้ไอ้นิกมันทำไม่ว่าจะเป็นแดกขนมจนอ้วกแตกหรือจะให้แดกนาฬิกา แต่แล้วตอนนั้นไอ้ลูก็ตะโกนขึ้นมาว่าให้ไอ้นิกนั้นไปอัดถั่วดำใครสักคนนั้นก็จะดี ผู้ชมในห้องส่งก็ต่างชื่นชอบและตะโกนโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งแหมขอบใจจริงๆมึงไอ้เพื่อนเวรแต่แล้วให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็มาถึงตัว เพราะว่าพิธีกรบอกว่ามึงเป็นคนเสนอไอเดียมึงก็ต้องขึ้นมาเล่นเรียบร้อยไอ้ลูก็โดนจับมาใส่เครื่อง VR เสมือนจริง ถึงแม้ผู้มันจะไม่ต้องอัดถั่วดำกันจริงๆ แต่เทคโนโลยี VR ในโลกอนาคตนั้น ก็ให้ความรู้สึกและประสบการณ์เหมือนจริงทุกอนูรูขุมขน ตอนนั้นขณะที่กำลังจำใจโดนไอ้นิกกดเข้ารูทเวล อยู่ดีๆในเกมก็มีปุ่มตัวช่วยโผล่มา ไอ้ลูรีบกดได้ทันเวลา และมันก็ได้สิทธิ์ให้ใครก็ได้มารับเคราะห์แทนมัน ความซวยจึงตกไปอยู่กับพ่อหนุ่มน้อยอดัมน้อยคนนี้ เรียบร้อยเลยมึงงานนี้กำลังจะแต่งงาน เขาหนีชะตากรรมอันแสนหฤหันครั้งนี้ไม่ได้ แถมจากการโดนไอ้นิกเปิดประสบการณ์ความบันเทิงนั้น ก็ได้รับการถ่ายทอดสดไปถึงผู้ชมทางบ้าน และแน่นอนคู่มั่นของมันก็กำลังดูอยู่อย่างตกกระจายไงคู่มั่นฉันโดนกดซะได้ หลังจากออกมาจากรายการไอ้ลูมันก็สนุกใหญ่ที่รอดพ้นจากประสบการณ์ขมขื่นมาได้ ส่วนพ่อหนุ่มน้อยอดัมของเรานั้น จิตใจล่องลอยไปถึงแม้จะเป็นแค่โลกเสมือนจริง แต่ความรู้สึกทุกอย่างก็รับรู้ได้ไม่มีวันลืม เจคอบที่ได้เห็นทุกอย่างก็เริ่มเบื่อแล้วก็บอกว่าไอ้ลูมันเป็นเหมือนไวรัสที่คอยทำให้คนใกล้ตัวของเขานั้นต้องซวยไปซะทุกเรื่อง เขาจึงหมดความอดทนและขอไปทำอะไรตัวคนเดียว ปล่อยให้ไอ้ลูนั้นหาทางแก้ไขปัญหาของมึงเอง ทางด้านไอ้อดัมพอหมดฤทธิ์ยาก็อ้วกแตก ไอ้ลูกับนิกจึงรีบพาตัวมันไปส่งโรงพยาบาล แต่แล้วพอไปถึงไอ้ลูก็ได้พบว่าหมอที่มารักษาไอ้อดัมนั้นก็คือเคลเมียของมันนั่นเอง ซึ่งในอนาคตนี้ดูเหมือนว่าเธอจะทิ้งมันไปแล้ว เพราะว่าเธอเบื่อที่ไอ้ลูนั้นมันเอาแต่เมาเป็นขี้ยา แถมเธอยังบอกว่าเธอหมดหวังในตัวของลูไปแล้ว แต่ยังหวังว่าเจคอบนั้นจะยังไม่สายเกินที่จะกลับตัว ไอ้เจคอบที่กลับไปที่งานปาร์ตี้คราวนี้มันก็ไปเมาเละจนโซฟีแฟนของเขานั้นมาเห็นแล้วก็เริ่มหมดความอดทนแล้วก็ได้ทิ้งไอ้เจคอบไป ต่อมาพอพวกไอ้ลูมาถึงที่งานปาร์ตี้ก็ดูเหมือนว่าเจคอบจะไม่อยู่แล้วแต่ลูผู้เป็นพ่อก็พอจะเดาได้ว่าเขาหายตัวไปที่ไหนพวกเขารีบตามกลับไปที่บ้านก่อนที่มันจะฆ่าตัวตายไอ้ลูก็ไปเกลี้ยกล่อมลูกชายเขาพูดปลอบใจจนไอ้เจคอบนั้นเปลี่ยนใจแต่ตอนที่ไอ้เจคอบกำลังจะกลับตัวขึ้นมามันก็พลัดตกลงจากตึกแต่โชคยังดีที่โลกอนาคตมีระบบป้องกันการฆ่าตัวตายแหมก็ไม่บอกจากนั้นทั้ง4คนก็มาช่วยกันคิดว่าตอนนี้ยังเหลือใครที่พอจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นฆาตกรไอ้เจคอบก็นึกได้ว่ามันต้องเป็นไอ้แบดพนักงานคนนี้แน่ๆที่เกลียดไอ้ลูอย่างกับอะไรดีตอนนั้นไอ้อดัมก็พอจะนึกได้ว่าไอ้ห่าวันนี้มันงานแต่งกูนี่หว่าทั้งหมดจึงรีบนั่งรถไปที่งานจิวเจ้าสาวที่กำลังชอกช้ำที่ผัวเมาเละแถมยังไปโดนอัดตัวดำออกอากาศทางโทรทัศน์ทั่วประเทศก็ของขึ้นและอยากจะหาเหล้ามากระแทกปากเพื่อยอมใจขณะที่ไอ้อดัมก็รอเมียออกมาอย่างร้อนใจแต่ความชิบหายก็กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อไอ้ลูจอมล่อเมียเพื่อนได้ไปเจอกับน้องจิวเจ้าสาวที่กำลังเมาเธอก็เหมือนอยากจะเอาคืนผัวก็เลยเปิดทางให้ไอ้ลูมาขยี้เธออย่างยั่วยวนทางด้านไอ้เจคอบก็ได้ไปเจอกับไอ้แบรดมันก็ได้พุ่งเข้าไปเอาเรื่องถามว่ามึงยิงพ่อกูทำไมมันก็งงแล้วก็บอกว่ากูบอกได้ยิงเด้อกูเป็นแค่คนวิจัยน้ำยาที่ใช้ในการย้อนเวลาขึ้นมาตามคำสั่งของไอ้เจคอบนั่นเองถึงตอนนี้เราก็จะงงแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นมือปืนแต่รอไม่นานเราก็จะได้รู้ว่าไอ้บักอดัมน้อยได้เดินไปเห็นไอ้ลูกำลังกระหน่ำใส่จิวเจ้าสาวของเขาอย่างมันเอวเขาโกรธจัดและได้ไปเอาน้ำยาย้อนเวลามาจากไอ้เจคอบเพื่อจะย้อนอดีตไปฆ่าไอ้ลูพอทั้ง3คนรู้เรื่องก็รีบตามกลับไปที่อ่างน้ำแต่พอไปถึงก็ได้เห็นว่าสายไปแล้วไอ้อดัมมันได้ย้อนเวลากลับไปฆ่าไอ้ลูแล้วแต่ขณะที่กำลังจะหมดหวังไอ้เจคอบมันก็นึกได้ว่าตอนนี้มีน้ำยาเหลืออีกเพียบทั้ง3คนจึงรีบย้อนเวลากลับไปพอไปถึงที่งานในขณะที่ไอ้ลูกำลังจะโดนยิงหำไอ้ลูก็ได้สำนึกผิดและยอมรับทุกชะตากรรมของมันและบอกให้อดัมนั้นเหนี่ยวไกมาเลยไอ้หลานชายลุงรู้ลุงมันเลวและพร้อมจะโดนลงโทษแต่อดัมพอได้สติรู้ว่าถ้ามันยิงไปก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงเขาจึงเปลี่ยนใจและตอนนั้นก็ดูเหมือนทุกอย่างจะคลี่คลายอดัมได้ไปเจอกับจิลอีกครั้งที่อดีตเขาเก็บเรื่องราวในอนาคตไว้ไม่บอกเธอว่าเขานี่แหละคือผัวเธอในอนาคตไอ้นิกก็เลิกบ้างานและหวังแต่จะมีชื่อเสียงเขาหันมาสนใจเมียและเอาใจใส่เธอมากขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปไอ้ลูก็ได้เจอกับเมียรักของเขาอีกครั้งและมันก็สัญญากับเมียว่ามันจะเลิกเสพยาและไปบำบัดส่วนไอ้เจคอบก็เดินหน้าไปจีบน้องโซฟีอีกครั้งเพราะมันรู้ว่าอนาคตเธอนี่แหละคือเมียสาวสวยสุดที่รักของมันนั่นเองจากนั้นขณะที่ทุกคนกำลังจะส่งอดัมย้อนเวลากลับไปไอ้ลูที่ตอนนี้ได้สำนึกผิดเปลี่ยนเป็นคนใหม่แต่แล้วอยู่ดีๆตอนนั้นก็มีไอ้ลูอีกคนหนึ่งที่มาจากอีกหนึ่งมิติเดินทางข้ามไทม์ไลน์มาฆ่าไอ้ลูจนตายและบอกว่าไอ้ลูในไทม์ไลน์นี้มันเป็นตัวปัญหาและยังเฉลยอีกว่าพวกนายก็มีตัวตนในอีกหลายๆ multiverse ถ้าไม่อยากพลาดความมันให้ทั้ง3คนเดินทางข้ามเวลาไปกับเขาสุดท้ายเราก็จะเห็นว่าทั้ง4คนได้ใช้ time machine เดินทางข้ามเวลาไปทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วยชีวิตประธานาธิบดีไอเจคอบก็ได้ไปซี้กับมาริลีนมอนโรหรือจะไปพบกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์และอีกมากมายนานับประการและหนังเรื่อง Hot Tub Time Machine 2 ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาค 2 เรียกว่าไม่มีหาอะไรเลยเกี่ยวกับภาคแรกสงสัยแค่ว่าอยากทำภาคต่อละมั้งสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Hot Tub Time Machine ภาคที่ 2 ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2015 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.0 คะแนนถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
No no ne kya de kenta.
ตานิฮาเมตมิกะระกายอารนิหัง ปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ